สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เมืองไทย360องศานะครับ คอลัมน์นี้อยู่ใน MGR หรือว่า Manager Online ให้ชื่อว่าสถานการณ์ยังไม่นิ่ง อุ๊งอิ๊ง กบดาน เงียบ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สังเกตมาเป็นสัปดาห์แล้วนะครับว่าแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ไม่ค่อยจะมีความเคลื่อนไหวทางสาธารณะในออกมาให้เห็นเลยนะครับ ตอนแรกอาจจะนึกว่าเป็นเพราะ ไม่กล้าหายใจแรงหรือเปล่าคือกลัว ว่าคนอื่นจะตั้งคำถามเรื่องพ่อเทวดา นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรที่ยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจมานานเกือบ5 เดือนเข้าไปแล้วนะครับ อาจจะทำให้เกรงว่าในเรื่องแรงกระเพื่อมเนี่ยอาจจะมีการให้สัมภาษณ์หรือว่าตอบคำถามในช่วงนี้และไปเพิ่มจุดสนใจขึ้นไปอีกจึงเลือกใช้วิธีการนิ่งเงียบไปก่อนใช่หรือเปล่า แต่เอาละครับ มีหลายคนเริ่มสังเกตเห็นเหมือนกัน เพราะถ้าหากพิจารณากันตามความเป็นจริงเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยปรากฏข่าวคราวการให้สัมภาษณ์รวมไปถึงการออกงานใดๆมานานนับสัปดาห์แล้วนะครับ จนเข้าข่ายลักษณะที่เรียกว่าคนหายได้เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าผิดปกติมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอมักจะมีบทบาทสำคัญจนถึงขั้นต้องเรียกกันว่านายกคนที่สองกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับการเข้ามารับตำแหน่งรองประธาน คณะกรรมการยุทธศาสตร์ว่าด้วยซอฟต์พาวเวอร์ที่มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธานอยู่ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับชัยวัชรงค์ซึ่งเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็แถลงข่าว บอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ย ได้ประกาศเมื่อตอนหาเสียงเอาไว้ว่าซอฟต์พาวเวอร์เป็นเรื่องสำคัญมาก ได้เล็งดำเนินการโครงการ1ครอบครัว1ซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเราได้ปูเรื่องรายได้ว่ารายได้ขั้นต่ำของผู้ที่เข้าร่วมโครงการ จะตกเดือนละประมาณ 20,000 บาทขึ้นไปและการสร้างตำแหน่งงานของแรงงานทักษะสูง20 ล้านตำแหน่งนั้นเป็นเรื่องใหญ่ นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้มีการตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ว่าด้วยซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งจะต้องทำหน้าที่ในการกำหนดยุทธศาสตร์ว่าด้วยซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีนั่งเป็นประธานมีแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นรองประธานมีพันศักดิ์วิญญรัตน์เป็นที่ปรึกษามีสุรพงษ์สืบวงลีเป็นกรรมการ ผู้ที่จะดำเนินการประสานงานก็คือพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนั่นแหละครับ นักข่าวถามโฆษกรัฐบาลว่าการตั้งแพทองธารมาเป็นรองประธานกรรมการยุทธศาสตร์ จะให้ทำหน้าที่อะไรเป็นพิเศษหรือไม่ โฆษกรัฐบาลบอกว่าอย่างนี้ครับ คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยแพทองธารจะเป็นรองประธานที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน โดยคณะกรรมการชุดนี้จะมีบทบาทกำหนดแนวทางรูปแบบกติกาว่าจะส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้วยการดึงคนที่มีศักยภาพมีพรสวรรค์ของแต่ละครอบครัวเราจะเฟ้นหาได้อย่างไร เรียกว่าคณะกรรมการชุดนี้เป็นคณะกรรมการระดับชาติมีขอบข่ายบทบาทสูงมากเพราะนี่คือนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยและของรัฐบาล และการที่มีแพทองธารชินวัตรเข้ามาเป็นรองประธานคณะกรรมการย่อมถือได้ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเธอก็คือคนคุมเกมนั่นแหละครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับ แพทองธารเองยังเป็นประธานขับเคลื่อนเรื่องของโครงการ30 บาทรักษาทุกโรค ที่กำลังจะมีการยกระดับโดยใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นก็สามารถรักษาได้ทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศ ซึ่งขณะนี้เนี่ยนำร่องอยู่ในพื้นที่ 4 จังหวัด 4 ภูมิภาค Kick Off ไปแล้วนะครับ นี่ยังไม่นับเรื่องค่าแรงขั้นต่ำวันละ600 บาทซึ่งจะเริ่มที่วันละ400 บาท อย่างที่เคยประกาศเอาไว้ว่าจะเริ่มในปี 2567 เรื่องของเงินเดือนผู้ที่จบปริญญาตรีเดือนละ 25,000 บาทอย่างนี้เป็นต้นซึ่งถือว่าเป็นนโยบายหลักเมื่อตอนหาเสียงดังนั้น ในหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเธอต้องมีบทบาทนำแน่นอน แต่กลายเป็นว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนี่นานนับสัปดาห์แล้วนะครับไม่เคยเห็นหน้าแพทองธารเลย ไม่ว่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์ที่พรรคเพื่อไทยก็ตาม หรือการประชุมคณะกรรมการสำคัญในชุดดังกล่าวก็ตามเรียกว่าหายเงียบไปเลยนะครับเงียบสนิทเลยจริงๆถือว่าแปลกมาก กลายเป็นว่าในเวลานี้เนี่ยมีเพียงเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเท่านั้นเองที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา อย่างไรก็ตามครับอาจจะเป็นเพราะด้วยเหตุผลข้างต้น ที่ว่าเวลานี้เนี่ยสถานการณ์หลายสถานการณ์เริ่มเกิดความไม่แน่นอนขึ้นมานะครับ หลายอย่างไม่ได้เป็นไปตามเป้า ไม่ว่าจะเป็นโครงการดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งส่อเขาว่าจะแท้งแน่นอนและเชื่อว่ากำลังอยู่ในช่วงหาทางลงเท่านั้น โอกาสเดินหน้าเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์เลยทีเดียวนะครับ ในทางการเมืองเนี่ย ต้องถือว่าเสียหายมากครับ เพราะนี่คือนโยบายเรือธงที่ย้ำกันมาโดยตลอดนะครับ ส่วนใครที่อยากจะได้เงินหมื่นเขาก็รอกันอยู่เหมือนกัน เรื่องค่าแรงที่จะเริ่มก่อนวันละ400 บาทในปี 2567 นั้นยังไม่ขยับ รวมถึงเงินเดือนเดือนละ 25,000 บาทดูแล้วก็ยังมืดมนอยู่เอาเป็นว่าไม่มีอะไรคืบหน้าเลยสักอย่างเดียว แล้วที่สำคัญเวลานี้นะครับ บรรยากาศทางการเมืองเริ่มคุกรุ่นขึ้นมาเรื่อยๆจากกรณีของนักโทษเทวดาที่ไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว จนถูกมองว่าเป็นอภิสิทธิชนน่ารังเกียจสร้างความไม่พอใจสะสมขึ้นไปเรื่อยๆและยิ่งในเดือนกุมภาพันธ์นี้มีรายงานว่าจะได้รับการพักโทษแล้วกลับไปอยู่ที่บ้านทุกอย่างเหมือนกับการวางแผนสมคบกันมันก็ยิ่งสร้างความไม่พอใจแล้วเสี่ยงต่อการจุดระเบิดได้เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าหลายๆอย่างจนถึงขณะนี้เนี่ยเริ่มไม่เป็นใจซะแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลงานรัฐบาลในรอบ6เดือนมานี้ซึ่งในสายตาหลายคนเนี่ยบอกว่ายังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลย ถ้าหากจะบอกว่าเวลาน้อยไปแต่เมื่อพิจารณาถึงแนวโน้มก็ยังมองไม่เห็นแววอยู่ดีนั่นแหละครับโดยเฉพาะนโยบายหลักๆเช่น ดิจิตอลวอลเล็ต หรือแม้แต่นโยบายเรื่องการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งจนถึงวันนี้ก็ยังสับสนกันอยู่ ที่เคยบอกว่าการดำเนินโครงการ 1 ครอบครัว 1 ซอฟต์พาวเวอร์คุยโวโอ้อวดเอาไว้ว่าจะเป็นการปูเรื่องรายได้ขั้นต่ำของผู้ที่เข้าร่วมโครงการ หรือว่าเงินเดือนเดือนละ 20,000 บาทและการสร้างตำแหน่งงานของแรงงานทักษะสูงอีก 20 ล้านตำแหน่งเนี่ยถึงตอนนี้ดูแล้วยังห่างไกลจากเป้าหมายซะเหลือเกินนะครับเพราะยังไม่มีการขยับในทางปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมในแม้แต่น้อย อย่างไรก็ดีครับการหายหน้า ของแพทองธารชินวัตรในช่วงนี้เนี่ย จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ แต่ต้องถือว่าไม่ปกติอย่างแน่นอนนะครับ ขณะเดียวกันยังส่งผลสะเทือนไปถึงรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินอีกด้วยโดยเฉพาะความเชื่อมั่นจนต้องมีการตั้งคำถามว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำรัฐบาลเนี่ยหายไปไหนครับ ไม่มีการปรากฏตัวซึ่งไม่เป็นผลบวกอย่างแน่นอนนะครับ